เพื่อนๆคะเขาเริ่มจะโผล่หัวมาแล้วนะคะนี่นะคะ ลักษณะของเขานะคะ เขาโผล่หัวนะคะถ้าเขาโผล่หัวเขาจะเริ่มจะเดินนะคะเนี่ยเขาค่อยๆเดินแล้วนะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวแรกค่อยๆเดินไปทางนั้นนะคะ โน่นตัวแรกเดินไปทางโน้นนะคะ เขาจะเดินคนละทางกันนะคะเขาแยกกันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวตัวแรกไปทางโน้นนะคะ แล้วก็หมุนมานะคะหมุนมาเรื่อยๆแล้วก็จะมาเจอตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองนี่เขาจะวิ่งมาทางนี้นะคะ ตัวที่สองนี่เขาจะเร็วกว่าตัวแรกนะคะ นี่ก็ลักษณะของเขานะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ไม่รู้เขาจะเดินไปไหนนะคะแต่ว่าเขาไม่เดินไปด้วยกันนะคะ เดินไปคนละทางนะคะ นี่ไปอีกทางหนึ่งนะคะ ทางนี้ก็มาทางนี้นะคะ สวยมากๆค่ะ อีกตัวนู้นกำลังจะไปไกลแล้วนะคะ เดี๋ยวจะท้ายตัวนี้ก่อนนะคะ ท้ายตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้มาทางนี้นะคะ วันนี้อากาศร้อนนะคะ อากาศร้อนนะคะ ตอนเที่ยงๆนะคะ เขาก็จะออกมาหาน้ำดื่มนะคะ นี่นะคะ ลักษณะของเขานะคะ เขาสวยมากนะคะนี่ค่ะ ซีได้แยกมาอีกข้างนึงนะคะ มาดูนาของเขานะคะนี่นะคะ ดูนาลักษณะนาของเขานะคะ นี่นะคะ นาของเต่านะคะ สวยมากๆใช่ไหม เดินนะคะกำลังจะเดินนะคะ นี่เขาจะเดินนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะเดินไปไหนนะคะ เพื่อนๆรอรุนนะคะ รอรุนว่าเขาจะเดินไปไหนนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะของเขานะคะ ตัวนี้จะตัวใหญ่กว่าอีกตัวนึงนะคะ อีกตัวนึงจะตัวเล็กนะคะนี่นะคะเขาจะเดินไปอยู่ใต้พุ่มไม้นะคะเพื่อนๆคะพอเริ่มจะมีแดดนะคะเริ่มจะมีแดดเขาออกมาหาน้ำดื่มนะคะ เดี๋ยวที่ซ้ายตัวนี้เสร็จเดี๋ยวที่ต้องเดินกลับไปท้ายอีกตัวนึงนะคะ ตัวนี้สีก็จะดำว่าตัวเมื่อกี้นะคะ ตัวเมื่อกี้สีก็จะออกแบบว่าเรื่องน้อยนะคะ ตัวนี้จะออกสีดำๆน้อยนะคะลายก็จะไม่เหมือนกันนะคะคนละลายนะคะเมื่อกี้ แต่ก็คล้ายๆกันอยู่นะคะนี่นะคะ ลักษณะของเขานะคะ ตอนนี้เขากำลังหยุดนะคะ หยุดรออยู่นะคะ นี่ก็คือลักษณะของเขานะคะเขาคลานจนถึงใต้ต้นไม้แล้วนะคะนี่นะคะ แต่ว่าอีกตัวนึงเมื่อกี้เขาไม่ได้คลานมานะ อีกตัวนึงที่จับมาวางด้วยกันนะคะ แต่อีกตัวนึงเขาคลานมาก่อนนะคะนี่นะคะ อีกตัวนะคะแต่เขาคลานมาเมื่อกี้นะคะ คลานมาอยู่ใต้นี้นะคะ เรานี่ก็คือลักษณะต้นไม้นะคะซีก็ไม่ทราบว่าต้นอะไรนะคะที่เต่าเขาอยู่ข้างล่างนะคะ แต่ต้นนี้นะคะ ดูลักษณะดอกของเขานะคะ ดอกก็จะสวยมากใช่ไหมคะเนี่ยดอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้นะคะซีก็ไม่ทราบว่าดอกอะไรนะคะ เดี๋ยวนี่ค่ะ เดี๋ยวซีต้องไปเปิดซับดูนะคะ ไปเปิด เขาเรียกว่าไปเปิด หนังสือนะคะหาดูนะคะ ว่าดอกนี้ชื่อดอกอะไรนะคะเนี่ยค่ะเป็นดอกที่สวยมากๆนะคะนี่ร่มเริ่มพัดอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ สวยไหมคะนี่แบบว่าออกสีแดงๆน้อยๆนะคะเนี่ยค่ะสีลักษณะสีนะคะลมพัดปลุยๆนะคะ สีสวยมากนะคะเนี่ยค่ะดอกไม้ธรรมชาตินะคะ สีก็ ถ่ายมาให้ดูนะคะ บรรยากาศนะคะ ดอกไม้และก็เต่านะคะ วันนี้เป็นบรรยากาศนี้ร่มพัดอีกแล้วนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆคะเดี๋ยว สวยมากๆใช่ไหมคะนี่คือดอกไม้เซาท์แอฟริกาใต้นะคะเขาชื่อว่า ดอกอะไรนะเดี๋ยวนะคะ ซีกำลังนึกชื่อนะคะเพื่อนๆกำลังนึกชื่อแล้วนะโอ้ย